สวัสดีครับเขียวดั้มซิ่งครับ แซงเลยพี่น้อง แซงขึ้นหม้อเลยสามหกคันนี่ ใส่น้ำหนักเท่ากันละครับ แซงขึ้นเลยครับ เขาผาซัมบอน สับเกียร์แล้วครับ สับเกียร์เลยครับ ลูกล้อครับ หกล้อลากลูกครับ สองร้อยสิบ เบรกไส้หนึ่งได้พี่น้องนะ ผมก็คือกันล่ะครับ ใส่พิเศษคือกัน รอรอบครับ ใส่หนึ่งพิเศษครับ วัดโบไม่กระดุกกระดิกเลยครับ ผาซัมบอนครับ อ้าวครับหกล้อถอนต่อแล้วครับ ช็อตเด็ดครับช็อตเด็ดครับ ช็อตเด็ดครับช็อตเด็ดครับ หกล้อไม่ไหวครับหกล้อไม่ไหวครับช็อตเด็ดครับช็อตเด็ดครับ โอ้สิบล้อเล็กไม่ไหวครับช็อตเด็ดครับพี่น้องช็อตเด็ดครับ โอ้ ไม่แรงจริงอย่ามานะครับ ช็อตเด็ดครับพี่น้อง รอบวัดโบครับสองพันครับหัวสั่นเลยครับ ผาซัมบอนครับ ชันมากๆครับโอ้ยสงสารครับสิบล้อครับล้อเล็กครับ ขึ้นไม่ได้ครับ เอกซอยอยู่เด้อว่านั่นจอดซอยกันบ่ได้ครับมันสั้นแห้งครับ โอ้ย ผาซัมบอนครับเอาอีกแล้วครับช็อตเด็ดครับ ครับล็อกลูกถอยลงไปขึ้นมาใหม่ครับ ช็อตเด็ดครับโอ้ย ช็อตเด็ดช็อตเด็ดครับ ผ่านไปได้ได้ดีครับ วัดรอบแค่พัน หน่อยๆนะครับ วัดโบครับ วัดรอบ โอ้โหเว้ย ช็อตเด็ดถอนต่อครับ แต่ สิบล้อเล็กน่าจะถอนไม่ได้ครับ น่าจะถอยลงไปขึ้นมาใหม่นะครับ เปลี่ยนเกียร์ได้แล้วครับ เรา ใส่หนึ่งครับ ไป สำหรับคลิปนี้ พอแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ